แก้กลิ่นปาก แก้กลิ่นปากได้แบบจุดปุ๊ด ข้าวกะกำลังถอก น้ำกะเต็มคลอง อากาศกะปลอดโปร่ง บรรยากาศกะสุดยอดเท่านั้น ปากมีกลิ่น มันเหม็น <laughs> หรือว่าสิได้ดับพวกกลิ่นเหล้ากลิ่นยาสูบ เว้ากับผู้ใดกะบ่สนิทใจ <laughs> มันเหม็นออกสิ เหม็นตุๆ หรือว่าสิดับกลิ่นบุหรี่ หรือว่ากลิ่นสุรา ผู้ใดกินเหล้ากินสูบบุหรี่มาจั่งซี้ ดับแบบปิดมิดซีรี มิดอิงติ้ง บ่มีกลิ่นออกจากปาก แก้สถานการณ์ฉุกเฉินแบบได้ดีมากเลยนะครับ แบบปิดเงียบมิดอิงติ้งนะครับ บ่มีกลิ่นบ่มีหยังเลย เว้ากับผู้ใดกะเว้าแบบสนิทปากนะพี่น้อง เพราะว่าบ่ต้องไปกังวลว่าสิมีกลิ่นยาสูบหรือว่ากลิ่นสุรา กลิ่นเหล้าอิหยังออกมาให้เขาได้กลิ่น เขาสิเหม็น <laughs> คือว่าแก้กลิ่นปากได้แบบจุดปุ๊ดนั่นแหละ มาต้นใหญ่แท้ ต้นสมุนไพรแหม <laughs> หาง่ายนะครับ อันนี้หาง่ายมาก กำลังจ่อดอกตัวนี่แหม ดอกของมันนั่นนี่ครับ นี่เด้ หน่วยน้อยของมันแหม <laughs> หมากสีดา หรือว่าฝรั่ง อันนี้ฝรั่งขี้นกนะครับ ฝรั่งขี้นกนี่ทุกมื้อนี่หายากนะครับ หากินยากนะครับ ต้นหมากสีดาหรือว่าหมากฝรั่งนี่แหละ ที่ดับกลิ่นปากได้ดีมาก ดับกลิ่นปากแบบจุดปุ๊ด บ่ต้องมีกลิ่นหยังออกทั้งสิ้น บ่ว่าสิกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นไอ้หยังต่างๆนะครับ บ่มีออก บ่มีกลิ่น สมัยเก่าสมัยโบราณนะพี่น้อง เพราะว่าเวลาขึ้นไปเล่นกับผู้สาว ไปนั่นผู้สาว จีบผู้สาวจั่งซี้ <laughs> อมนี่ไอ้เคี้ยวอันนี้เลยนะครับ กลิ่นปากบ่มีว่า บ่ว่าสิกินสุรา กินเหล้า กินยาสูบ บ่มี ผู้บ่าวตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่ <laughs> โบราณนะพี่น้อง สิรู้จักดี โดยการที่เขาเอาใบหมากสีดาจักสองสามใบนะครับ แล้วก็มาหยำซื่อๆนี่แหละ <laughs> หยำเลย หยำอมไว้ใช่เหรอนะครับ หยำให้มันเป็นน้ำแล้วก็เฮ็ดให้มันทั่วปาก แล้วก็คายถิ่ม คายถิ่มซื่อๆเนี่ย ส่ำนี้ก็ดับกลิ่นได้สนิทแล้ว บ่มีเลยนะครับ บ่ว่าสิกลิ่นหยังต่างๆ ปากก็สิบ่เหม็น ก็สิได้กลิ่นตั้งแต่ใบหมากสีดานี่แหละ <laughs> หอมดี หอมดี หรือถ้าผู้ใดท้องเสีย ท้องเสียแบบมันสิไหลอยู่เรื่อยนะครับ คล้ายๆว่ายุ่มยะยุ่มยะ มันสิออกแน่บ่ออกแน่จั่งซี้ ปวดท้องแสบท้องนะครับ แบบว่ามันท้องเสียเนื่องจากว่าขี้มันสิไหล กะแก้ได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ถ้าผู้ใดอาการท้องเสีย เอาใบหมากฝรั่งจักสองสามใบ ประมาณจั่งซี้ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาเกลือมาจักหน่อยนึงนะครับ เอาเกลือจักหยิบนึงเนี่ยมาใส่แล้วก็ป้อมป้อมป้อม แล้วก็เคี้ยว เคี้ยวกลืนกินตั้งแต่น้ำมันนะครับ มันสิออกฝาดกะเค็มนะครับ เพราะว่าใบหมากฝรั่งกะบวกกับเกลือเนี่ยมันก็ประมาณนั้นนะครับ ก็กลืนไปทีละน้อยละน้อย พวกอาการนี้ท้องเสียเนี่ย ปิดถิ่มคือกันนะครับ ง่ายมากเลย <laughs> ถ้าผู้ใดสิขี้หยอดขี้เหี่ยดาก <laughs> ก็วิธีนี้ก็ได้นะครับ มีกลิ่นปากแฮงแบบบ่ใคร่กล้าเว้ากับผู้ใดก็ลองเอาวิธีนี้ไปนำใช้นะครับ เพราะว่าใบต้นหมากสีดานำข้างบ้งข้างบ้านของแต่ละคนน่ะมันมีเยอะนะครับ ได้ทุกหมากสีดานะครับ ผู้ใดมีอาการท้องเสียก็ด้วยวิธีนี้ก็แก้ได้ดีคือกันนะครับ บ่ยาก <laughs> เพราะว่ามันเห็นผลนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เก่าตั้งแต่กี้ก็ทำจังซี่แหละมานะครับ เห็นผล